เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ เหมือนเปลือกตานิดหน่อย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ ผ่อนคลายนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ต้องนั่งอย่างสบายสบาย พร้อมกับทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย เรื่องคนสัตว์สิ่งของตึกรามบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลก ยังไม่เคยเจอเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น แล้วเราก็ค่อยๆประคองใจ ให้กลับเข้ามาอยู่ภายใน กลางกายของเรานะจ๊ะ ให้ใจของเรากลับเข้ามาสู่ภายใน มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้าย ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ แต่สมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกันนะจ๊ะ แล้วก็นำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ที่เราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ เพราะว่า นอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วเนี่ย ยังเป็นตำแหน่งเดียว ตำแหน่งเดียวกันกับที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์พระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกๆพระองค์เลย เมื่อท่านเห็นภายใน ชีวิตสังสารวัฏ จะต้องเกิดแก่เจ็บตายกันบ่อยๆ ทุกข์กันบ่อยๆ ท่านก็เบื่อหน่าย ชีวิตในการเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏ เมื่อเบื่อหน่ายใจก็คลายความผูกพัน จากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เมื่อคลายใจก็ หลุดจากสิ่งที่เคยผูกพัน จะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้นะจ๊ะ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ถ้าประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน ใจท่านหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้อย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่าน บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุมรรคผลนิพพานตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียว ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ พอถูกส่วนก็ ใจก็จะตกศูนย์กลับเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรม ลอยก็ขึ้นมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงใสใส ใส เหมือนกับเพชรใสใส เหมือนน้ำแข็งใสใส เหมือนกระจกใสใส หรือใสเกินความใสใดๆในโลกนะจ๊ะ จะเป็นดวงใสใส กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ ตามกำลังบารมีที่ สั่งสมมาไม่เท่ากัน บังเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ได้จ้ะ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ธรรมดวงนี้ คือความบริสุทธิ์เบื้องต้น ถ้าเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นธรรมเบื้องต้น ที่ปรากฏเกิดขึ้น เมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทสมบูรณ์ มาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ ของใจที่เกลี้ยงเกลา จากอุปกิเลสทั้งหลาย ใจจะใสๆบริสุทธิ์ แสงสว่างบังเกิดขึ้น การเห็น ความรู้แจ้งก็เกิด เห็นไปตามลำดับ เห็นอย่างชัดใสสว่างอยู่ตรงกลาง กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อใจหลุดจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เห็นแต่ดวงใสๆ ใจก็ทั้งหนึ่งก็หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นิ่งนุ่มเบาสบาย พอถูกส่วน ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ในกลางดวงธรรมนั้น แล้วก็มีธรรมดวงใหม่ ผุดเป็นซ้อนๆขึ้นมา ทีละดวงทีละดวง ตั้งแต่ ดวงศีลซ้อนอยู่ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค ในกลางดวงศีลก็จะเข้าถึงดวงสมาธิ ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ คือมีดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ภายใน ละเอียดเพิ่มขึ้น ใสสว่างเพิ่มขึ้น บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น สุขเพิ่มขึ้น มันเกิดขึ้นซ้อนๆกันขึ้นมา ทีละดวงทีละดวง ตรงจุดศูนย์กลางของ ดวงธรรม ใจท่านก็นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้แหละ พอสุดดวงวิมุตติญาณทัศนะท่านก็เข้าถึงกายภายใน มีกายภายใน ที่ซ้อนๆกันอยู่ ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่าในตัวมีกายภายใน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด ที่หน้าตาเหมือนตัวเรา อยู่ในอิริยาบถสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกัน ท่านก็เห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็ นิ่งอยู่ตรงศูนย์กลางฐานที่เจ็ด ก็เข้าถึงกายทิพย์ ในกลางกายทิพย์ก็เข้าถึงกายรูปพรหม ในกลางกายรูปพรหมก็เข้าถึงกายอรูปพรหม ในกลางกายอรูปพรหมก็เข้าถึงกายธรรม เห็นกายที่สวยงามมาก ใส บริสุทธิ์ เป็นกายดั้งเดิม ลักษณะเกศดอกบัวตูม ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ สวยงามไม่มีทิฏฐิใสเกินใสสวยเกินสวย ท่านก็นิ่งเข้าไปเรื่อยๆ ในกลางกายธรรมโคตภูก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ในกลางกายธรรมพระโสดาบันท่านก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีท่านก็เข้าถึงกายธรรมอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ซ้อนๆกันอยู่ภายในเป็นชั้นๆเข้าไปตามลำดับ กายธรรมอรหัตผลนั่นคือกายสุดท้าย ที่ทำให้หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งการเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็ค้นพบว่ามรรคผลนิพพานอยู่ในตัว ของท่านนั่นเอง เช่นเดียวกับมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก ท่านจึงได้นำความรู้เหล่านี้ มาสั่งสอนแก่พระสาวกของท่าน ก็มีผู้ที่ได้ บรรลุธรรมตามท่านไป คือท่านเห็นอย่างไร พระสาวกก็เห็นอย่างนั้น ท่านเข้าถึง อย่างไรพระสาวกก็เข้าถึงอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไร พระสาวกก็เป็นอย่างนั้นตามกำลังแห่งบารมี ที่มีไม่เท่ากัน เพราะว่าทุกกายนั้น ซ้อนๆกันอยู่ภายในเป็นคู่ๆ คือมีทั้งกายหยาบและกายละเอียด รวมแล้วได้สิบแปดกาย จะซ้อนๆกันอยู่ และจะเชื่อมด้วย ดวงธรรมหนึ่งชุดหกดวง คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติวิมุตติญาณทัสสนะ เป็นชั้นๆเข้าไป ทั้งหมดนี้มีอยู่ในกายมนุษย์ทุกๆคนในโลก ไม่ว่าภายนอก จะมีความแตกต่างกัน โดยเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ ชั้นวรรณะ ฐานะความเป็นอยู่อะไรต่างๆก็ตามทีเถิด แต่ภายในนั้นน่ะ จะเหมือนกัน คือจะมีกายในกายซ้อนๆกันอยู่ภายใน และกายที่เหมือนกันเลย คือกายธรรม หรือพระธรรมกาย กายธรรมนั่นแหละ คือกายดั้งเดิม ของแต่ละคน ที่เหมือนกันหมดทุกคนในโลก ไม่มีแตกต่างกันเลย นอกจากความใสความสว่าง ซึ่งแล้วแต่ตามกำลังบารมีของแต่ละคน ที่สั่งสมมาไม่เท่ากัน แต่ลักษณะกายจะเหมือนกันหมด ความแตกต่างเริ่มมาจาก ตั้งแต่กายอรูปพรหม กายพรหมกายทิพย์กายมนุษย์ละเอียดกระถึงกายมนุษย์หยาบ ซึ่งพยายามมารก็เอากิเลสมาบังคับ มากดธาตุทำให้ตกตามลงมาตามลำดับ เพื่อให้หลุดจากกายดั้งเดิม ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง มาสู่กายภายนอก ที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวเรา เป็นกายที่แตกต่างจากกายดั้งเดิม และความแตกต่างนี่แหละจึงทำให้เกิด ความขัดแย้งความแตกแยก กันไปทุกหนทุกแห่ง ไปทั่วโลก วันใดที่มวลมนุษยชาติ เบื่อหน่ายในทุกข์ เห็นความสำคัญ ในการที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง และนำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในตำแหน่งเดียวกันตรงนี้ ก็จะไปเข้าถึงกายดั้งเดิมที่เหมือนกันหมด ความรู้สึกที่ดีก็จะบังเกิดขึ้น เมื่อ รู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย เราก็เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน ที่มีกายดั้งเดิมเหมือนกัน แต่ถูกพญามารบังคับบัญชา ตรึงมาสู่โลกภายนอก ประกอบกายขึ้นมาใหม่ อย่างที่เราได้เห็นกันอยู่อย่างนี้แหละ ประกอบความเห็น ความเชื่อที่แตกต่างกันไป ทั้งขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีทุกอย่าง การทะเลาะเบาะแว้งจึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้เนี่ย มันหมดเวลาที่จะขัดแย้งกันแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องปรองดองกัน จากการทำความรู้จัก รู้จักตำแหน่งที่จะนำเข้าไปสู่ กายดั้งเดิมที่เหมือนกัน ตำแหน่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ จึงมีความสำคัญมาก ที่จะทำให้ เราได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ทั้งเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ธรรมดวงแรกจะมาปรากฏอยู่ที่ตรงเนี้ยตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อใดเราเห็นธรรมดวงนี้เนี่ย อีกไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า คือ ธรรมกายที่อยู่ภายในตัวของเรานั่นเอง เมื่อใดผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นพระตถาคต ก็มีนัยยะความสำคัญอย่างนี้แหละ ต่อจากนี้ไปก็ให้ลูกทุกคน ฝึกใจให้หยุดนิ่ง รวมใจมาหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยการกำหนดบริกรรมนิมิต นึกถึง เพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือน้ำแข็งสักก้อนหนึ่ง เป็นเครื่องหมายที่ใส สะอาด เป็นแลนด์มาร์คของใจ ที่จะเชื่อมใจ ของเราที่เตลิดออกไปภายนอก ให้กลับมาสู่ภายในในตำแหน่งที่ตั้งดังเดิม ของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ในอดีตที่ผ่านมา กำหนดเป็นดวงใสๆคือนึกอย่างง่ายๆสบายๆใจเย็นๆถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง กลมรอบตัวโตขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ